สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง topic IELTS Speaking กันนะครับ topic วันนี้นะครับที่อยากพูดคือเรื่องของ idiomatic language นะครับ idiomatic language นะครับหรือภาษาที่เป็น idiom ภาษาที่เป็นสำนวนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคำที่ทุกคนที่อยากได้ speaking band 7 น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่าใน lexical resource นะครับหรือว่า vocabulary นะครับ เขาเขียนไว้เลยว่าเราควรที่จะมีการใช้ idiomatic language บ้างนะครับ idiomatic language เนี่ยหลายคนก็อาจจะไปเปิดอินเทอร์เน็ตมานะครับ ซึ่งเราก็จะได้ list idiomatic language มา ซึ่งบางทีเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบว่าว้าวมาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นคำสุภาษิตแบบโบราณมากๆนะครับ แล้วยิ่งเราคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาที่หนึ่งของหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ ประเทศอเมริกา ประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นคำที่เราไปเจอมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอาจจะใช้แค่ในประเทศอังกฤษ แล้วมัน formal มาก หรือใช้แค่ประเทศออสเตรเลียแล้วมัน formal มากนะครับ แล้วมันอาจจะทำให้เกิดว่าเราเขินเวลาเราต้องพูด เพราะว่าเราไม่ชินเวลาเราได้ยินคำพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างคำพวกนี้นะครับ เช่น อย่างวันนี้ผมได้ยินมานะครับ คือคำว่า to burn the midnight oil ถ้าเราเดาเนาะ burn the midnight oil ก็คือแปลว่า to work late ทำงานดึกนะครับ คือ midnight oil คือตะเกียงตอนกลางคืนน่ะนึกออกใช่ไหม ดังนั้นก็ฟังดูก็ดูแบบ formal มาก ๆ เลยนะครับ ถึงแม้ว่าหลายคนเขาจะเข้าใจนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วมันก็เป็นคำที่ค่อนข้างร่วมสมัยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะ formal เกินไปสำหรับน้องๆ หรือว่านักเรียนที่จะไปสอบที่เป็นคนอายุน้อยหน่อยนะครับคำพวกนี้นะครับ คนอายุน้อยเนี่ยจะไม่ค่อยเคยได้ยินแน่นอน แล้วเวลายิ่งเราพูดว่าแบบ "Well, I had to burn the midnight oil to finish my work last night" มันก็ฟังดูแบบเขินๆนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นคำที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมเลยจะมาแนะนำ3 idiomatic language นะครับที่ทุกคนนะครับสามารถนำไปใช้ได้โดยไม่เขินนะครับ แล้วก็เป็นคำที่ universal ก็คือแบบว่าต่อให้กรรมการจะเป็นคนชาติไหนนะครับเขาก็จะเข้าใจเราได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำที่เหมือนแบบว่า ingrained เข้าไปในแบบว่า English speaking communities แล้วนะครับ คือเหมือนกับใช้ในคนที่ใช้ภาษาอังกฤษทั่ว ๆ ไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับคำแรกที่อยากให้รู้จักนะครับ คือคำว่า beat around the bush นะครับ To beat around the bush นะครับ แปลว่า การที่เราเป็นคนไม่พูดตรงๆนะครับ เป็นพูดอ้อมค้อมนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ามี verb นะครับคำนี้เขาเรียกว่า circumvent นะครับ vent นะครับ แปลว่า vent แปลว่าคำอ่ะ ส่วน circum นะครับแปลว่า circle แปลว่าวงกลม การที่เรามาแบบวงกลมแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรามาแบบไม่ตรงมาเลยนะครับ แปลว่าการพูดอ้อมค้อม เวลาเราพูดนะครับ เราก็สามารถพูดได้ในโจทย์ที่เขาถามเรื่อง personality เราว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับ เช่น สมมุติเราจะบอกว่า ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบการเผชิญหน้า ดังนั้นในที่ทำงานฉันก็เลยชอบพูดแบบอ้อมๆ โดยเฉพาะกับเจ้านายอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะบอกว่า naturally I'm not a confrontational person, so when I'm at work I usually beat around the bush, especially with my boss อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างก็คือตามธรรมชาติแล้วฉันเป็นคนที่ไม่ confrontational นะครับ confrontational คือคนที่ชอบการเผชิญหน้านะครับ คนที่มีอะไรแล้วชอบเถียงอะไรประมาณนี้ถ้าไม่พอใจแล้วเผชิญหน้ากับมันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่ confrontational แต่เมื่อกี้เราบอกว่าเรา I'm not a confrontational person, so I usually beat around the bush ดังนั้นฉันก็เลยแบบว่าค่อนข้างอ้อมค้อมนิดหน่อยนะครับ especially with my boss โดยเฉพาะกับเจ้านายของฉันนะครับคำนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับคำที่สองนะครับ คือคำว่า to go and the extra mile นะครับ การที่เรา go the extra mile for something นะครับ คือการที่เราทำอะไรเวอร์เพื่ออะไรบางอย่างนะครับ เช่นแบบว่าส่วนตัวแล้วเราเป็นคน perfectionist ดังนั้นเวลาเรา start a company เราก็เลย go the extra mile เพื่อที่จะให้ลูกค้านั้น happy นะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่า I am naturally a perfectionist นะครับ ส่วนตัวแล้วเราเป็น perfectionist นะ So when I launched my company, I went the extra mile to make sure that my clients were satisfied นะครับ เราก็เลยบอกว่าดังนั้น when I launched my company นะครับ เวลาเราเริ่มบริษัทเราใช้คำว่าอะไรครับ launch my company ฉันก็เลย went the extra mile to make sure that my clients were satisfied อือฮึดังนั้นฉันก็เลยทำแบบเวอร์ๆเลยอะใส่พลังงานแบบสุดๆเลย เพื่อที่จะ make sure นะครับ ว่าลูกค้าฉันนั้น satisfied นะครับ เขา happy เขาพอใจ สังเกตนะครับ ตอนที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย เวลาผมพูด past ผมก็จะใช้เป็น past ทั้งหมดนะครับ When I launched my company, I went the extra mile to make sure that my clients were satisfied นะครับ were ก็เป็นอดีต went ก็เป็นอดีต launched ก็เป็นอดีตนะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็เลยใช้อดีต พอพูดถึงคำนี้แล้วจริงๆก็นึกได้อีกคำหนึ่งเลยนะครับ คือคำว่า went above and to go above and beyond นะครับ คำนี้ก็แบบ คำนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะ แต่ว่าเป็นคำที่ตอนอธิบายคำเมื่อกี้แล้วนึกขึ้นมาได้เลย แล้วเป็นคำที่ใช้บ่อยมากๆด้วยนะครับ การที่เรา to go above and beyond for something ก็คือเราแบบใช้ความพยายามแบบเวอร์เวอร์เพื่อสิ่งนั้นนะครับ เช่น Well, I went above and beyond for my clients นะครับนั้นเนี่ยแบบสู้เพื่อลูกค้าฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ As a teacher, I went above and beyond for my students นะครับ ในฐานะครูเนี่ยฉันพยายามสุดๆเลยนะ for my students เพื่อนักเรียนของฉันนะครับคำนี้ก็ใช้ได้มีประโยชน์เช่นกัน แล้วก็ผมก็ใช้ปกติเวลาพูดนะครับ ดังนั้นพูดแล้วก็จะไม่เขิน เพราะมันเป็น idiom ที่ค่อนข้าง universal เนาะเป็นที่ยอมรับกันกว้างๆ แล้วเข้าใจได้ง่ายนะครับคำสุดท้ายที่ผมเตรียมมานะครับ ที่ผมนึกได้ก็คือคำว่า silver lining silver lining นะครับอาจจะได้ยินจากเพลงหลาย ๆ เพลง คนที่ฟังเพลงจะได้ยินคำนี้บ่อยเนาะมีเพลงที่ชื่อ silver lining ด้วยนะครับ หรือเพลงที่แบบใช้คำว่า I can't find the silver lining blah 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 silver lining นะครับเป็น idiomatic language นะครับที่แปลว่าสิ่งดีๆ ที่เกิดจากเหตุการณ์ร้ายๆนะครับ เช่นสมมุติว่าเราตกงานนะครับ แต่สิ่งดีๆ ที่เกิดจากการตกงานคือเราได้ใช้เวลาในการ explore career options ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรามี passion มากกว่า ดังนั้นเราสามารถพูดได้นะครับว่า even though I lost my job นะครับ the silver lining was that I was able to do something that I was more passionate about อย่างนี้ก็ได้นะครับeven though นะครับ ถึงแม้ว่า I lost my job นะครับ the silver lining was that I was able to ลืมแล้วว่าพูดอะไร <laughs> I was able to explore career options career options and engage ครับ in activities that I was passionate about นะครับเราบอกว่า even though I lost my job นะครับ ถึงแม้ว่าฉันจะเสียงานนะ the silver lining was that ข้อดีของข้อเสียนี้ก็คือว่า เห็นไหม เหมือนกับว่าเป็นข้อดีของเรื่องแย่ๆเรื่องนี้ก็คือว่า the silver lining was that I was able to exploreนะครับ Career options ฉันสามารถหาแบบว่าตัวเลือกงานอื่น ๆ ได้มากมาย and engage in activities แล้วก็ได้ทำในกิจกรรมที่ I was passionate about ที่ฉันนั้นมี passion นะครับการที่เรา passionate กับอะไรนะครับ การที่เรามี passion กับอะไร เราใช้คำว่า to be passionate about something นะครับ เช่น I'm passionate about singing, I'm passionate about music, I'm passionate about teaching. เราสามารถพูดได้ว่า Even though I lost my job, the silver lining of this was that I was able to explore career options and engage in activities that I was more passionate about นะครับ นี่นะครับเป็น 3 ตัวนะครับที่อยากให้รู้จักนะครับ เพราะว่าไปใช้แล้วจริงๆเนี่ยไม่เขินเลยนะครับ เป็นคำที่ใช้ง่ายมากคือ to beat around the bush นะครับ to go the extra mile for something นะครับ แล้วก็ silver lining ส่วนใหญ่เวลาใช้ silver lining เราก็จะใช้คำว่า the silver lining is that จุดๆๆนะครับ ข้อดีของข้อเสียในเรื่องนี้ก็คือนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับ ถ้าเผื่อใครอยากให้กำลังใจนะครับ สามารถกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ